สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ พี่ชื่อเจนนนทวุฒิชีวศรีรุ่งเรืองครับ ปัจจุบันพี่เป็นเจ้าของเพจแล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งเทอราเปียนะครับ บริการเวิร์กช็อปด้านสุขภาพจิต แล้วพี่ก็เป็นนักจิตบำบัดความคิดและพฤติกรรมหรือว่า CBT อยู่ที่ CBT Clinic โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ด้วยนะครับ และสุดท้ายครับพี่มีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ฝึกหัดควบคุมจราจรทางอากาศอยู่ที่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยด้วยครับ ในสภาวะโรคระบาดโควิด -19 ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าปัญหาเรื่องของความเบื่อหน่ายหรือว่าโดดเดี่ยวเนาะก็เป็นปัญหาใหญ่ที่พวกเราทุกคนต้องเผชิญร่วมกัน สาเหตุก็มาจากที่เราจำเป็นนะครับที่ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการที่เราออกไปข้างนอกทำกิจกรรมเนาะไม่ว่าจะเป็นการเรียนทำงาน หรือว่ากิจกรรมอื่นๆ อย่างเช่นออกไปทานข้าวกับครอบครัวแฮงเอาท์กับเพื่อนๆใช่ไหมครับช้อปปิ้งเล่นกีฬาต่างๆ ตอนนี้ถูกปรับมาเป็นเราต้องอยู่บ้านตลอดเวลา การออกไปข้างนอกเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นความเสี่ยงเนาะทำให้เราเองก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปข้างนอกด้วยใช่ไหมครับ การที่เราไม่สามารถทำกิจกรรมที่เราชอบอย่างที่เคยทำได้เนี่ยก็อาจจะทำให้เราเกิดปัญหาในเรื่องของการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์แบบนี้นะครับ นอกจากนี้เราอยู่แต่กับบ้านเป็นสิ่งแวดล้อมเหมือนเดิมทุกวันเลย ปัจจัยเหล่านี้ก็สามารถที่จะนำเราไปสู่ความเบื่อหน่ายได้ด้วยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของความสัมพันธ์กับคนอื่นๆในสังคม นะครับ ตอนนี้ไม่ว่าการเรียนการทำงาน แม้แต่กิจกรรมอื่นๆ อย่างเช่นช้อปปิ้ง ตอนนี้เราก็ขยับมาอยู่บนออนไลน์แพลตฟอร์มกันซะเป็นส่วนใหญ่แล้วใช่ไหม การทำแบบนี้เนี่ยทำให้เราขาดปฏิสัมพันธ์ในรูปแบบของการเจอกันต่อหน้าหรือว่า face to face นะครับ ซึ่งน้อยลงมากๆเลย ขนาดเจอหน้ากันเนี่ยก็ยังเห็นแค่ครึ่งหน้าเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าต้องใส่หน้ากากอนามัยเนาะเราก็ยืนคุยกันได้ไม่นานด้วย นะครับ การที่เราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น อย่างที่ทำได้ในสภาวะที่ไม่มีโรคระบาดเนี่ย มันก็ทำให้เราเกิดสภาวะในเรื่องของความเหงาหรือว่าความโดดเดี่ยวได้เหมือนกันนะครับสำหรับในสภาวะแบบนี้พี่เองก็มีคำแนะนำมาฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับ โดยพี่เองนี่ก็หวังว่าจะสามารถช่วยให้น้องๆเนี่ยเห็นทางออก เห็นความหวังนะครับที่จะออกจากความเบื่อหน่าย ความโดดเดี่ยวที่กำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้กันได้ แต่ก่อนอื่น พี่อยากจะชวนน้องๆมาทำความเข้าใจหลักการสั้นๆนะครับของ CBT หรือว่า Cognitive Behavioral Therapy จิตบำบัดความคิดและพฤติกรรมกันก่อน โดย CBT เนี่ยก็จะเป็นการพิจารณาปัจจัย 4 ด้าน ได้แก่ความคิด พฤติกรรม อารมณ์ แล้วก็ร่างกายของเรา ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลต่อกันและกันด้วยเนาะ ยกตัวอย่างจากสถานการณ์ที่เราเจอกันอยู่ก็ได้นะครับ เช่น การที่เราต้องอยู่บ้านทุกวันออกไปไหนก็ไม่ได้ ก็ทำให้พฤติกรรมของเราเปลี่ยนแปลงไปไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ ลองคิดถึงตัวน้องๆเองเนาะ สมมติว่าช่วงเวลาว่างของเราเนี่ยเราเอาไปดูซีรีส์หมดเลยนะครับ เจ้าตัวพฤติกรรมดูซีรีส์นานๆทุกวันเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเกิดอารมณ์เบื่อหน่าย หรือว่าเหงาขึ้นมาได้นะครับ เพราะเราดูคนเดียวใช่ไหมบางที นะครับทีนี้เวลาเบื่อเราจะทำอะไรนะครับบางคนก็อาจจะกลับไปดูซีรีส์ต่อเพราะว่าเบื่อใช่ไหมก็หาดูไปเรื่อยๆนะครับก็หาไม่เจอด้วยบางทีเนาะก็ browse จนหมดละหมด library ละก็ยังหาไม่เจอว่าจะดูอะไร แต่การทำแบบนี้เนี่ยพี่อยากจะบอกว่าบางครั้งมันก็ไม่ได้ช่วยให้อารมณ์ของเราเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ อารมณ์กับพฤติกรรมของเราเนี่ยอาจจะหมุนเวียนเป็นวงจรของความเหงาความเบื่อต่อไปเรื่อยๆถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงพี่คิดว่าวงจรของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับก็เลยอยากที่จะมาชวนน้องๆให้ลองหันกลับมาสังเกตตัวเองนะครับมองวงจรของตัวเองอาจจะใช้การจดบันทึกเข้ามาช่วยก็ได้จดในสมุดหรือว่าตอนนี้ก็มีแอปพลิเคชันมากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นแอปดีต่อใจที่ก็มีนักจิตบำบัดเป็นคนพัฒนาขึ้นมาเนาะพอเราสังเกตเห็นถึงวงจรของเราแล้วเนี่ยเราถึงจะสามารถเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนแปลงปัจจัยทั้ง4ด้านของเราให้เป็นวงจรที่มีความสุขขึ้นมาได้นะครับแนะนำ CBT กันเสร็จไปแล้วในเบื้องต้นเนาะก็เพื่อให้น้องๆเนี่ยทำความเข้าใจวงจรตัวเองนะครับนอกจากนี้พี่ก็มีข้อเสนอแนะมาให้น้องๆที่สนใจนะครับสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้เพื่อรับมือกับความเบื่อหน่ายแล้วก็ความโดดเดี่ยวที่กำลังเผชิญอยู่ นะครับสำหรับในเรื่องของความเบื่อหน่ายพี่อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับมาลองตั้งเป้าหมายเล็กๆของตัวเองกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องเป็นเป้าหมายที่เหมือนกับคนอื่นนะครับขอให้เป็นเป้าหมายที่เราสามารถทำให้สำเร็จได้ในเวลาที่เรากำหนดเอาไว้เอง เป้าหมายที่เราจะตั้งขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นการพัฒนาทักษะ การทำงานอดิเรกที่เราชอบการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอหรือว่ามีลักษณะนิสัยแบบไหนที่เราอยากจะปรับเปลี่ยนนะครับได้ทั้งหมดเลย พี่คิดว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยจะช่วยให้น้องๆได้เห็นถึงความก้าวหน้าของตัวเองที่หลุดออกจากกรอบของความ เดิมๆสิ่งแวดล้อมเดิมๆความเบื่อหน่ายกับสิ่งเดิมๆนะครับให้มาอยู่กับโปรเจกต์ที่เราตั้งใจเอาไว้เราจะมีกี่โปรเจกต์ก็ได้เท่าที่ทำไหวแต่ว่าอย่าฝืนตัวเองเยอะเกินไปนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับสม่ำเสมอถ้าจะให้ยกตัวอย่างพี่อาจจะยกตัวอย่างการออกกำลังกายแบบเบาๆที่สามารถทำอยู่ที่บ้านได้นะครับตอนนี้ใน YouTube ก็มีสื่อมากมายแล้วเนาะมีเทรนเนอร์หลายแบบหลายสไตล์ที่เราสามารถไปติดตามเขาได้นะครับการออกกำลังกายเนี่ยนอกจากจะช่วยให้เรามีกิจกรรมอื่นทำแล้วนะครับยังช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงสภาวะอารมณ์ก็จะดีขึ้นแต่ไม่ว่าน้องๆจะตั้งเป้าหมายหรือว่าโปรเจกต์อะไรไว้ก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือความสม่ำเสมอ เราจะทำตามแผนที่วางเอาไว้ไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับวงจรของความเบื่อหน่ายนะครับ แล้วอีกนิดนึงพี่อยากให้น้องๆทุกคนลองขอบคุณตัวเองดูที่สามารถจะดึงตัวเองขึ้นมาจากวงจรเดิมๆนะครับขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเองได้ทุกวันวันละเล็กละน้อยก็ได้ เนาะ น้องๆอาจจะสงสัยครับว่าเอ๊ะทำไมพี่ถึงบอกให้ขอบคุณตัวเองบางคนเนี่ยที่ไม่เคยทำก็อาจจะรู้สึกเขินๆไม่แปลกนะครับ การขอบคุณตัวเองเนี่ยมันคือการแสดง gratitude อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งทาง positive psychology ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีงานวิจัยออกมาแล้วครับว่าการแสดงออกถึง gratitude หรือว่าการขอบคุณเนี่ยส่งผลดีต่อตัวเราเยอะแยะเลยนะครับทำให้เราสามารถรับรู้ถึงอารมณ์ทางบวกได้มากขึ้นก้าวข้ามอุปสรรคได้ดีขึ้น ที่สำคัญนะครับทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับผู้คนรอบๆตัวของเราด้วย เพราะฉะนั้นการขอบคุณตัวเองเนี่ยก็เป็นเหมือนการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวของเราเองเป็นคนแรกเลยนะครับ แล้วเมื่อพูดถึงการแสดงความขอบคุณพี่อยากจะชวนน้องไปต่อกันอีกสักนิดนึงนะครับ ลองมาสังเกตชีวิตประจำวันของเราดูซิว่าสิ่งที่ธรรมดาธรรมดารอบตัวของเราเนี่ยมีสิ่งไหนบ้างที่เราสามารถแสดงความขอบคุณได้ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราไม่เคยสังเกตมาก่อน หรือว่าเรื่องที่ใหญ่ขึ้นมาได้ทั้งหมดนะครับ เราจะใช้การจดบันทึกเข้ามาช่วยก็ได้นะครับ พี่อยากจะลองชวนน้องเขียนประโยคขอบคุณสิ่งรอบตัวเรานะครับ เป็นตัวเองก็ได้ เป็นคนรอบตัวก็ได้ สิ่งของสัตว์เลี้ยงก็ได้หมดเลย วันละ 2-3 ประโยคหรือว่ามากกว่านั้นนะครับ การที่เราจดบันทึกขอบคุณทุกวันมันส่งผลกับเรายังไงนะครับ พี่อยากบอกว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมองหาสิ่งดีๆในชีวิตของเรามากขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วในวันที่เราแย่เราสามารถที่จะนำบันทึกตัวนี้แหละครับมาอ่านใหม่ เตือนตัวเองถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราที่ผ่านมาเนาะนะครับ ชีวิตของเราบางวันมันก็ยากกว่าวันอื่นๆ สุดท้ายครับสำหรับปัญหาของเรื่องความโดดเดี่ยวหรือความเหงาในช่วงนี้ พี่มีข้อแนะนำที่อาจจะดูกำปั้นทุบดินไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ช่วยน้องๆได้ นั่นคือการสานสัมพันธ์กับผู้อื่นครับ แต่ผู้อื่นที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงผู้คนเสมอไปนะ เราอาจจะมีตุ๊กตาเก่าๆนะครับ น้องเน่าที่เรารักใช่ไหม บางคนชอบปลูกต้นไม้ บางคนมีน้องหมาน้องแมวตัวป่วนอยู่ที่บ้าน เราสามารถพูดคุยกับเขาได้นะครับ จะแสดงความขอบคุณเขาด้วยก็ได้ที่เขาอยู่เป็นเพื่อนเราทำให้เราไม่เหงา นะครับ การทำแบบนี้ไม่ได้แปลว่าเราไม่ปกตินะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่อยากให้น้องสังเกตนิดนึงว่าน้องหมาน้องแมวหรือว่าต้นไม้เนี่ยเขาตอบเราเป็นเรื่องเป็นราวหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมีการพูดคุยตอบโต้กันเนี่ยอยากให้ระวังแล้วก็สังเกตอาการกันนิดนึงนะครับ นอกจากการสานสัมพันธ์ กับสิ่งของรอบตัวสัตว์เลี้ยงต้นไม้แล้ว การสานสัมพันธ์กับคนอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้ลดความสำคัญลงไปเลยนะครับ คนในครอบครัวเพื่อนนะครับ พี่อยากจะชวนน้องๆมาสานสัมพันธ์กับคนรอบๆตัวน้องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะใช้เทคโนโลยีที่เรามีก็ได้ ปาร์ตี้คาราโอเกะผ่านซูมหรือว่าติวหนังสือกันผ่านซูมหรือทำงานด้วยกันโดยที่ไม่ต้องคุยกันก็ได้นะครับ สมัยนี้ก็มีแอปพลิเคชันให้เลือกเยอะแยะเลย หรืออยากจะชวนคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่มานั่งจิบกาแฟทานขนมร่วมกัน หรือลองใช้การขอบคุณดูก็ได้นะครับ การขอบคุณเนี่ยนอกจากจะทำให้เรารู้สึกดีแล้วนะครับ คนที่ถูกขอบคุณก็จะรู้สึกดีขึ้นมาด้วย เขาอาจจะขอบคุณน้องๆกลับมาในเรื่องที่เราไม่ทันสังเกตก็ได้นะครับ อยากให้น้องๆลองทดลองขอบคุณคนรอบตัวดูสักวันละคนก็ได้ อาจจะได้ผลลัพธ์ที่เราคาดไม่ถึงกลับมาก็ได้ครับ ในส่วนตัวของพี่เองเนาะไม่ใช่ว่าแนะนำสิ่งเหล่านี้ให้กับน้องๆแล้วพี่ไม่ทำนะครับทุกอย่างที่แนะนำไปเนี่ยพี่ทำเองหมดเลยนะครับบางทีพี่ก็นั่งคุยกับต้นไม้นะครับบางทีก็ขอบคุณเพื่อนๆแบบสุ่มๆนะครับขอบคุณโทรไปบอกรักคุณแม่บ้างบอกรักคนในครอบครัวบ้างมันก็ช่วยทำให้พี่รู้ว่าพี่ยังมีคนที่พี่รักแล้วก็รักพี่อยู่รอบตัวเสมอและพี่เชื่อว่าน้องๆก็คงจะมีเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้พี่ยังมีการตั้งเป้าหมายใหม่ด้วยอย่างเช่นพี่เป็นคนชอบวิ่งใช่ไหมตอนนี้พี่ก็ปรับมาออกกำลังกายอยู่ในบ้านนะครับออกกำลังกายตั้งเป้าหมายว่า จะออกกำลังกาย5วันต่อสัปดาห์นะครับวันไหนเวลาน้อยก็ออกสั้นๆได้นะครับมันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างใช่ไหมในชีวิตของเราออกเสร็จพี่ก็จะขอบคุณตัวเองทุกวันเลยนะครับโดยเฉพาะในวันที่พี่รู้สึกขี้เกียจมากๆไม่อยากออกกำลังกายเลยเหนื่อยมากเลยนะครับ เราลากตัวเองขึ้นมาออกกำลังได้เนี่ยพี่ก็จะขอบคุณตัวเองพิเศษว่าเฮ้ยเราเก่งมากนะวันนี้นะครับก็เลยอยากจะฝากเคล็ดลับไว้ให้กับน้องๆนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเริ่มที่ตัวของเรานะครับถ้าเราไม่ลงมือทำก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นวันนี้น้องๆที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วก็อยากให้นำสิ่งเหล่านี้ไปปรับใช้แล้วให้ทำตามแผนที่วางไว้ไม่ปล่อยให้อารมณ์มาควบคุมเราตลอดไปนะสุดท้ายครับพี่ก็อยากที่จะส่งกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนก็แล้วกันนะครับเราไม่รู้หรอกว่าสถานการณ์แบบนี้มันจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหนใช่ไหมครับแล้วจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรในอนาคตเข้ามาท้าทายเราอีก แต่จำไว้ครับว่าเราไม่ได้เผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายอยู่เพียงลำพังนะครับทุกคนกำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบากนี้ไปด้วยกัน อยากจะขอให้น้องๆดูแลจิตใจตัวเองดูแลจิตใจคนรอบข้างช่วยกันประคับประคองกันไปวันไหนที่เราไม่ไหวก็สามารถขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆได้เราไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา วันไหนที่คนอื่นเขาไม่ไหวเขาก็มาขอความช่วยเหลือจากเราเราก็เต็มใจที่จะช่วยนะครับ แล้วอยากให้น้องๆอ่อนโยนกับตัวเองให้มากๆนะครับวันที่ความยากลำบากมันผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยพี่เชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยว่าน้องๆจะกลับมายิ้มกว้างๆให้กับตัวเองให้กับคนอื่นๆได้อีกครั้งหนึ่งนะครับและสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับก็สามารถกดติดตามเพจเทอราเปียได้นะครับพวกพี่ก็จะมีการจัดกิจกรรมมีคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพจิตเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็หวังว่าน้องๆอาจจะได้มีโอกาสเข้ามาร่วมเวิร์กช็อปด้วยกันนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ขอให้น้องๆโชคดีนะครับดูแลตัวเองครับสวัสดีครับ